บางทีวันหยุดเราใช่ไหมครับพอถึงวันหยุดเราทีนึงเราก็ซักผ้าใช้เครื่องซักผ้าซักผ้านะครับพอเราซักผ้าเสร็จ เราก็นำผ้าที่เราซักได้ เอามาตากใช่ไหมครับก็ใส่ไม้แขวนเสื้อตาก ใส่ไม้แขวนเสื้อไปเลย เราก็นำมาตาก ที่เชือกเราที่เราทำไว้เพื่อตากเสื้อผ้าใช่ไหมครับ แต่เราตากแบบนี้พอเวลาลมแรง ไม้แขวนเสื้อเราลมก็พัด เสื้อเราที่ตากใช่ไหมครับบางทีมันก็รูดไปได้ใช่ไหมครับ รูดไปแบบนี้ได้นะครับ แต่ผมมีวิธี ที่ตาก เสื้อเราใช้ไม้แขวนเสื้อโดย ไม้แขวนเสื้อเราจะไม่รูดไป รูดมาครับ เดี๋ยวรับชมนะครับสวัสดีครับเข้าสู่ช่องวิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์ของผมก็มีเชือกอีกหนึ่งเส้นนะครับ เราก็นำเชือกเรามามัดตรงด้านเชือก อีกเส้นหนึ่งนะครับด้านหัวนะครับเราก็มามัดเลยนะครับ พอเรามัดได้แล้วเราก็ดึงลงมาหน่อยนะครับ เราก็เอาเชือกเรา ม้วนเข้าไปในเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับ เอาพันเข้าไปในเชือกอีกเส้นหนึ่ง พันเข้าไปให้ได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ พันเข้าไป พันเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็พัน เชือกราวตากผ้า เสร็จแล้วนะครับพันให้ได้แบบนี้นะครับ พันให้ได้เป็นแบบนี้นะครับ พันเชือกราวตากผ้าเราให้ได้แบบนี้ทั้งเส้นเลยนะครับ พันไม่ต้องตึงนะครับ พอเราพันได้แบบนี้แล้วเราก็นำ ผ้าที่เรา ซักไว้นะครับ แล้วเราก็นำผ้าที่เราซักไว้มาเลยนะครับ เราก็เอาเสื้อเราที่จะมาแขวนราวตากผ้านะครับ เราก็มาแขวนเลยนะครับ มาแขวนลงไปเลย ลงไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับทีนี้เวลาลมพัดมาแล้วเขาก็ไม่ ลูดไปลูดมานะครับ นะครับแล้วก็แขวนไปเลยเห็นไหมครับดึงได้แบบง่ายๆครับ นี่แขวนเข้าไปเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ดูนะครับแล้วแค่ดึงแค่นี้นะครับ ดึงแค่นี้แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เวลาลมแรงลมพัดมา ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ